ในโลกอนิเมะโดยเฉพาะที่ setting อยู่ในประเทศญี่ปุ่นหรือมีการใส่วัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นเข้าไปหลายๆเรื่องเราคงจะคุ้นเคยกับการเห็นอาหารประจำชาติญี่ปุ่นหลายๆอย่างโผล่มาให้ได้เห็นกันแน่นอนครับว่าอาหารญี่ปุ่นนั้นอร่อยและเป็นที่นิยมไปทั่วโลกอยู่แล้วการนำมาใส่โปรโมทในอนิเมะก็ถือเป็นเรื่องปกติแถมยังทำให้แฟนๆอนิเมะหรือมังงะนอกเกาะอยากจะลิ้มลองอาหารเหล่านั้นสักครั้งถ้าคิดเร็วๆเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นที่โผล่ออกมาให้เห็นบ่อยๆในโลกของอนิเมะหรือมังงะเพื่อนๆคิดถึงอะไรครับ ซูชิข้าวแกงกะหรี่คาราอาเกะแต่มันมีอาหารชนิดหนึ่งครับที่เห็นได้บ่อยและเป็นภาพจำให้แก่อนิเมะหลายๆเรื่องเลยนั่นก็คือราเมงนั่นเองครับในวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับราเมงในโลกอนิเมะกันครับ ราเมนเป็นอาหารที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีความสำคัญกับวัฒนธรรมในญี่ปุ่นเป็นอย่างมากโดยมีรากฐานมาจากอาหารจีนที่เรียกว่าราเมียนซึ่งเป็นบะหมี่ที่ทำมาจากแป้งสาลีและมีการดัดแปลงให้เข้ากับรสนิยมของชาวญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ 19 และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเมืองท่าอย่างโยโกฮาม่าและโกเบซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศตะวันตกในช่วงเวลานั้นราเมนถูกนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายโดยมีน้ำซุปที่แตกต่างกันเช่นน้ำซุปโชยุที่เป็นซอสถั่วเหลืองและน้ำซุปมิโซะที่เป็นซอสถั่วเหลืองหมักรวมถึงการใช้เส้นบะหมี่ที่มีความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ราเมนกลายเป็นอาหารหลักสำหรับชาวญี่ปุ่นเนื่องจากสามารถทำและใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายโดยหลังจบจากสงครามโลกราเมนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมสูงสุดในญี่ปุ่นและถ้าถามว่าทำไมราเมนถึงได้กลายเป็นอาหารประจำชาติของญี่ปุ่นล่ะก็มีหลายเหตุผลเลยครับอย่างแรกเลยเห็นจะเป็นความหลากหลายเนื่องจากราเมนมีหลายรูปแบบและหลายรสชาติเช่นราเมนโชยุราเมนมิโซะและราเมนเกี๊ยวซึ่งแต่ละแบบจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้สามารถตอบสนองต่อความชอบของผู้คนได้หลากหลายอย่างที่2คือการเข้าถึงง่ายเนื่องจากราเมงสามารถหาทานได้ง่ายตามร้านอาหารทั่วไปและร้านราเมงเฉพาะทางบางทีก็สามารถเดินไปหากินได้ตามข้างถนนด้วยซ้ำทำให้เป็นอาหารที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนอีกสิ่งที่สำคัญคือวัฒนธรรมการกินครับนอกจากวัฒนธรรมการซูดเสียงดังๆแล้วก็มักจะมีการจัดงานเทศกาลหรือการแข่งขันเกี่ยวกับราเมงซึ่งช่วยส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ราเมนไม่เพียงแต่เป็นอาหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตประจำวันและความทรงจำของคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะในอนิเมะและมังงะที่มักจะมีฉากการกินราเมนซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในอนิเมะหลายๆเรื่องมักจะนำอาหารอย่างราเมนมาเป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องราวต่างๆเรื่องแรกที่ภาพจำเกี่ยวกับราเมนชัดเจนเลยก็เห็นจะเป็นเรื่องนารูโตะที่ถึงแม้ธีมของโลกจะเป็นแฟนตาซีก็ตามแต่เมืองโคโนฮะนั้นมีการนำวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นใส่เข้ามาเป็นอย่างมากตั้งแต่ชื่อของผู้คนในเมืองและอาหารอย่างราเมงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นร้านอิจิราคุที่ตั้งอยู่ข้างถนนเป็นร้านราเมงที่เรามักจะเห็นตัวละครหลายๆตัวไปอุดหนุนโดยเฉพาะตัวของนารูโตะเองที่เป็นการเน้นย้ำถึงการพัฒนาตัวละครของนารูโตะและการเชื่อมต่อกับคนอื่นๆซีรีส์นี้เน้นย้ำถึงความสุขในการรับประทานราเมนโดยแสดงให้เห็นถึงรูปแบบและรสชาติที่หลากหลายซึ่งสะท้อนกับผู้ชม ในอนิเมะหลายๆเรื่องที่ขายงานภาพก็มักจะโฟกัสไปที่ฉากเกี่ยวกับอาหารนี่แหละครับที่มองผ่านๆอาจจะงงๆว่าใส่มาทำไมแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการใส่พวกนี้เข้ามาทำให้ผู้ชมใจจดใจจ่อไปกับอาหารตรงหน้าและเป็นการโปรโมทอาหารประจำชาติไปทางอ้อมด้วยอย่างในเรื่องคิมิโนะนาวะหรือ Your Name ที่มีฉากในการกินทากายามะราเมนที่เอาใจใส่อย่างมากถือเป็นภาพจำอีกภาพเกี่ยวกับราเมงเลยก็ว่าได้ ไม่เพียงแค่นั้นในอนิเมะบางประเภทที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะราเมนก็เป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องได้อย่างง่ายดายเช่นในเรื่องโชกุเกะกิโนะโซมะอนิเมะแข่งทำอาหารที่ใครก็ตามในเรื่องเวลาลิ้มรสอาหารแล้วยังกับสำเร็จความใคร่เมนู specialist ราเมนที่ยูคิฮิระโจอิจิโร่ทำอาหารแข่งขันกับลูกชายตัวเองที่เป็นตัวเอกของเรื่อง หรือจะเป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับราเมงโดยตรงเลยก็มีครับอย่างเรื่องโคอิซึมิซังกับราเมงชามโปรดที่จะให้สาวนักเรียนวัยฝูเป็นตัวดำเนินเรื่องตามหาร้านราเมงกินไปแต่ละตอนไม่เพียงแค่นั้นในอนิเมะแนวอื่นๆก็มักจะใส่ราเมนเข้าไปในเมนูอาหารให้ตัวละครอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็น The Idol Master ชิโจ ทาคาเนะสมาชิกของ 961 Production ที่มีฉากจดจำในการกินราเมงชามโตที่เต็มไปด้วยถั่วงอกล้นชามในเรื่องโปเนียวธิดาสมุทรผจญภัยในฉากที่เธอได้เห็นราเมนเป็นครั้งแรกสื่อให้เห็นเลยว่าราเมนนั้นน่ากินและน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนในซีรีส์ดราก้อนบอลเองตัวละครอย่างโงกุลที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวละครกินจุในดราก้อนบอลซูเปอร์เราก็สามารถพบเห็นฉากการกินราเมนได้อยู่หลายครั้งเลยครับหรือในเรื่องอย่างด็อกเตอร์สโตนที่กล่าวถึงปรากฏการณ์ประหลาดที่ทำให้ประชากรมนุษย์ทุกคนกลายเป็นหินจนโลกกลับไปสู่ยุคหินที่เทคโนโลยีไม่มีอยู่เซนคูเด็กหนุ่มผู้คลั่งไคล้และมีพรสวรรค์ในด้านวิทยาศาสตร์ได้คืนสภาพหลังจากผ่านไป 3,700 ปีเขาถึงมุ่งมั่นที่จะรื้อฟื้นอารยธรรมของโลกกลับมาซึ่งในเรื่องเองเซนคูก็ได้มีการรวบรวมส่วนประกอบต่างๆมารื้อฟื้นอาหารอย่างราเมนกลับมารับประทานกันอีกด้วยหรือแม้แต่ในอนิเมะปั่นประสาทอย่างกินทามะเองก็มีฉากเกี่ยวกับตัวละครกินราเมงหรือเล่นกับราเมงแบบเละเทะก็มีเหมือนกันในเรื่องก็จะมีร้านราเมงอย่างโฮคุโตะชินเคนราเมนที่เจ้าของคือนิชิกิ อิคุมัสึที่มักจะไปมีบทบาทเกี่ยวพันกับคาสึระอาชญากรที่ชอบมาแวะกินหรือแวะหนีจากการตามล่าของตำรวจชินเซนกุมิจนเกิดเป็นโมเมนต์ฮาๆอยู่บ่อยครั้ง ราเมนไม่ใช่เพียงจานอาหารยอดนิยมในอนิเมะแต่ยังรวมถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมความลึกซึ้งทางอารมณ์และความสุขในการเชื่อมต่อระหว่างตัวละครขณะที่ผู้ชมได้สัมผัสกับภาพแทนของราเมนเหล่านี้พวกเขาได้รับเชิญให้ชื่นชมไม่เพียงแค่ตัวอาหารเองแต่ยังรวมถึงเรื่องราวอันหลากหลายที่อยู่รอบๆไม่ว่าจะผ่านชามไร้ขีดจำกัดของนารูโตะหรือผลงานศิลปะด้านการทำอาหารของโจอิจิโร่ราเมนยังคงเป็นสิ่งที่รักใคร่ซึ่งสะท้อนใจผู้ชมทั่วโลกแล้วทุกคนล่ะครับมีภาพจำเกี่ยวกับราเมนจากเรื่องไหนบ้างผมว่าหลายๆคนที่ได้รู้จักกับราเมนไม่น้อยเลยก็น่าจะมาจากสื่ออย่างอนิเมะหรือมังงะนี่แหละครับสุดท้ายหากชอบคอนเทนต์ของช่องอนิเมาะไทยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ